สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของน้องซีแกรมสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ น้องซีแกรมไลฟ์สด ขอโทษ พร้อมปรับปรุงตัว หลังโดนตำหนิแบบนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ ก็คือว่าแบบนี้เนาะครับ ล่าสุดก็คือทางน้องซีแกรมนะครับ เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดเนาะนะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งแล้วก็ตาเหลือโตนอยู่ครับนะครับ น้องออกมาไลฟ์สดแบบนี้เนาะครับ หลักๆก็คือกะไลฟ์สดซอยพ่อบิ๊กขายบัตร กลุ่มแสดงปิดพร้อมนะครับ แล้วน้องก็ได้เว้าถึงคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาติเตือนน้องนะครับ ก็มาแนะนำนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ สิว่าตำหนิ สิว่าเป็นการติเตือนก็ได้เบิดแหละครับผมนะครับ จาก FC นะครับ ซึ่งหลักๆเลยก็มีนะครับ หนึ่งนะครับ น้องพูดไม่ค่อยมีหางเสียงนะครับ สองนะครับ บ่ค่อยเว้าครับ ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็สามนะครับ มือไม่แข็งนะครับ ประมาณนี้ กะแบบนี้ครับ น้องซีแกรมกะว่านะครับ กะขอบคุณนะครับ กะที่แม่ๆ FC นะครับ หรือว่าทาง FC แนะนำเข้ามา ติเตือนเข้ามา ซึ่งน้องเองกะรู้อยู่ครับว่าน้องมีข้อผิดพลาดหม่องนี้ มีข้อบกพร่องตรงนี้ ซึ่งทางน้องซีแกรมก็บอกว่าสิพยายามปรับปรุงตัวนะครับ หนึ่งเลยก็คือจั่งการเว้านะครับ น้องบอกว่าจั่งการเว้าครับจั่งซี้ครับ น้องสิพยายามเว้าครับให้หลายขึ้น เพราะน้องบอกว่าน้องตอนอยู่บ้านอยู่โรงเรียนซี้ครับ น้องติดเว้าจ้าจั่งซี้นะครับ แต่พอเฮามาอยู่หม่องนี้แล้วนะครับ น้องเว้าดีๆครับพี่น้องนะครับ เว้าปานผู้ใหญ่เลยครับว่า พอเฮามาอยู่จุดๆนี้แล้ว มาเป็นศิลปินประมาณนี้นะครับ เรื่องแค่นี้ก็ต้องปรับปรุงให้ได้ พัฒนาให้ได้ประมาณนี้เนาะครับ น้องก็บอกว่าสิพยายามเว้าครับให้มันหลายขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องการมือไม้แข็งจั่งซี้นะครับ น้องก็บอกว่าเวลาเฮาไปกับผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง แล้วไปเจอผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งซี้ครับ น้องบ่ได้ยกมือไหว้จั่งซี้นะครับ น้องก็บอกว่าก็สิปรับปรุงตัวเนาะครับ สิค่อยๆพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งแม่นบ่ครับ การเว้าแบบบ่มีหางเสียงจั่งซี้ครับ น้องก็บอกว่า มันอาจจะเป็นความเคยชินของเจ้าของจั่งซี้นะครับ แต่พอมาอยู่จุดนี้ ขอบคุณแม่ๆ FC ที่แนะนำติเตือนมา น้องก็สิพยายามปรับปรุงตัวเนาะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาเว้าสู่กันฟังได้เด้อครับผมนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ ที่น้องออกมาไลฟ์สดแบบนี้นะครับ น้องก็บอกว่าสิ่งใดที่ติเตือนมาก็นำไปปรับปรุงไปพัฒนาเนาะครับพี่น้องนะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับผมนะครับ นอกเหนืออื่นใดก็เป็นกำลังใจให้น้องซีแกรมนะครับ ถือว่าน่ารักมากๆนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ